โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีคุณภาพสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการตามมาตรฐานสากลนำโดยนายธเนศ เครือรัตน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษ ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ คณะกรรมการสถานศึกษาจำนวน สิบห้า ท่าน โดยมีแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึงและเต็มตามศักยภาพ โดยการกำกับติดตามของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานตลอดจนภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนาโรงเรียน ภายใต้คำขวัญที่ว่าขยันศึกษาปัญญาฉลาดมารยาทงาม คำขวัญที่สืบสานมานานกว่า หกสิบสาม ปีของรั้วฟ้าชมพูแห่งนี้ โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษเป็นโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดศรีสะเกษก่อตั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ โดยมีนายรังสรรค์รังสิกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและเจ้าหน้าที่การศึกษาจังหวัดศรีสะเกษโดยใช้ที่ดินราชพัสดุณริมหนองอุทัยตำบลเมืองเหนือเป็นที่ก่อตั้งอาคารเรียนในขณะนั้น เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษตั้งอยู่เลขที่ เก้าเก้าแปดทับสามแปด ถนนวันลูกเสือ ตำบลเมืองใต้ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ บนพื้นที่ สามสิบสอง ไร่ สี่สิบเก้าจุดสาม ตารางวา ได้ทำการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ภายใต้อัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ยิ้มใสไหว้สวยรวยน้ำใจ มีตราสัญลักษณ์โรงเรียนเป็นรูปดอกบัวตูมสีชมพูอยู่ด้านหน้าตัวออ่าง ด้านใต้ของออ่างเป็นชื่อของโรงเรียน สีประจำโรงเรียนคือฟ้าชมพู อันมีความหมายถึงการเป็นบุคคลที่มีความสุภาพอ่อนหวาน นุ่มนวลอ่อนโยนนอบน้อม มีความรักความเมตตาและเอื้อเฟื้อต่อสรรพสิ่งและชีวิตภายในโลก ที่เกิดจากการฝึกฝนตนเองให้สงบนิ่ง และมีจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์
โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษผ่านการหลอมรวมจากอดีตจนถึงปัจจุบันโดยท่านผู้บริหาร สี่ ท่านดังนี้ ท่านแรก นางสิริพรไพบูลย์ ตำแหน่งผู้อำนวยการระดับ เก้า โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ สอง นายทิวารุงแก้ว ตำแหน่งผู้อำนวยการระดับ แปด โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ สาม นายอภิวัฒน์แสนคุ้ม ตำแหน่งผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ สี่ นายสุรชาติทรศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ และปัจจุบันบริหารงานโดยนายสุริเยศถุงจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ
รองผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้ช่วยผู้อำนวยการ และหัวหน้ากลุ่มงานทั้ง สี่ ฝ่าย โดยคณะผู้บริหารตลอดจนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ร่วมกันพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดในการพัฒนาโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษสู่ความเป็นเลิศ ด้วย จี พี เอ Model for Excellence อนุบาลศรีสะเกษ School คือหลักธรรมาภิบาล Good Governance การมีส่วนร่วม Participation และการประกันคุณภาพ Excellence โดยการขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนด้วยวงจรคุณภาพ Deming และนำหลักเกณฑ์รางวัลคุณภาพของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ มาเป็นตัววัดคุณภาพของกระบวนการและผลลัพธ์มุ่งสู่ความเป็นเลิศที่ยั่งยืน
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามพันสามร้อยสิบเจ็ด คน โดยมีข้าราชการครูที่ดูแลนักเรียนได้อย่างเพียงพอและทั่วถึงจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน บุคลากรทางการศึกษาและครูชาวต่างชาติจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน นอกจากนี้ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับศูนย์แลกเปลี่ยนและส่งเสริมความร่วมมือด้านภาษาจีนระหว่างประเทศ ได้จัดสรรครูอาสาสมัครสอนภาษาจีนรุ่นที่ ยี่สิบสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษจำนวน สอง คน เพื่อปฏิบัติการสอนในโครงการห้องเรียนพิเศษภาษาจีน Chinese Program การจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน มีการจัดตั้งสภานักเรียนจากการใช้สิทธิเลือกตั้งของนักเรียน มีคณะกรรมการสภานักเรียนจำนวน เจ็ดสิบหก คน และมีคณะกรรมการบริหารสภานักเรียนดังนี้ ประธานนักเรียนเด็กหญิงกชกรทองลือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง รองประธานนักเรียนเด็กชายอชิระขานภูเขียว นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับสิบเอ็ด และเด็กหญิงนรดาจันทราพร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง เลขานุการสภานักเรียนเด็กหญิงกุลธิดาสุโภ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับห้า โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษได้ดำเนินการตามเป้าหมายในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นสู่คุณภาพภายใต้วิสัยทัศน์โรงเรียนที่ว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการสู่มาตรฐานสากลบนพื้นฐานของความเป็นไทย
ทั้งนี้ โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษมีการบริหารจัดการโรงเรียนเป็น สี่ กลุ่มงานประกอบด้วย กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารทั่วไป กลุ่มบริหารงานงบประมาณและแผน และกลุ่มบริหารวิชาการ ด้วยวิสัยทัศน์ในการพัฒนาผู้เรียนให้เหมาะสมตามวัย โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษจัดหลักสูตรที่ให้ความสำคัญต่อวุฒิภาวะของผู้เรียน สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติมาตรา ยี่สิบสี่การจัดการศึกษาต้องยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนสำคัญที่สุด กระบวนการจัดการศึกษาต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตามธรรมชาติและเต็มตามศักยภาพ โดยได้จัดหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ที่เอื้ออำนวยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต มีนิสัยใฝ่เรียนรู้ มีความสามารถคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีคุณธรรมนำความรู้ รักความเป็นไทย และมีความสามารถก้าวไกลในระดับสากล ด้วยการเรียนรู้ตามความต้องการและตามศักยภาพของผู้เรียน ผู้ปกครองและชุมชน โดยได้มีการจัดการเรียนการสอนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ห้องเรียนดังนี้ ระดับก่อนประถมศึกษาจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม จำนวน ยี่สิบห้า ห้องเรียน แบ่งเป็นหลักสูตรห้องเรียนปกติจำนวน สิบเจ็ด ห้องเรียน และหลักสูตรห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ English Program จำนวน แปด ห้องเรียน โดยใช้อาคารขวัญชีวาชนบท อาคารบัวหลวง และอาคารบัวแก้วเป็นอาคารเรียน ระดับประถมศึกษา โครงการหลักสูตรห้องเรียนปกติจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน สามสิบหก ห้องเรียน โดยใช้อาคารศรีวิเศษ อาคารบัวเพชร อาคารบัวสวรรค์ อาคารสัตบุตร และอาคารสัตบงกฎเป็นอาคารเรียน โครงการหลักสูตรห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ English Program จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน สิบสี่ ห้องเรียนโครงการหลักสูตรห้องเรียนพิเศษ คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ในโครงการห้องเรียนภาษาอังกฤษ Advanced English Program จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงหก จำนวน สี่ ห้องเรียน โดยใช้อาคารทศพลยานเป็นอาคารเรียน โครงการหลักสูตรห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษโดยใช้คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์เป็นฐาน Intensive English Program จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน สิบสอง ห้องเรียน โดยใช้อาคารใหม่ ไอ อี พี เป็นอาคารเรียน โครงการหลักสูตรห้องเรียนพิเศษภาษาจีน Chinese Program จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน หก ห้องเรียน โดยใช้อาคารบัวทองเป็นอาคารเรียน โครงการหลักสูตรห้องเรียนพิเศษคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ Advanced Program จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวน สาม ห้องเรียน โดยใช้อาคารสัตบงกฎเป็นอาคารเรียน โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษมีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ทั้งในด้านอาคารสถานที่ โดยปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนและแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีความสุข ประกอบด้วย สระว่ายน้ำ โรงอาหาร ห้องพยาบาล โดมหญ้าเทียม ห้องมินิเธียเตอร์ ห้องปฏิบัติการต่างๆ เวทีพูนดิน เวทีหนูน้อยคนเก่ง และอาคารหอประชุม เพื่อรองรับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้น เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้และการทำกิจกรรมต่างๆ นอกจากนี้โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษได้เปิดใช้ศูนย์การเรียนรู้ เค ซี เอ Knowledge Center of อนุบาลศรีสะเกษ ห้องสมุดโรงเรียน จัดตั้งขึ้นเพื่อขยายพื้นที่ในการให้บริการ เนื่องจากห้องสมุดมีบริเวณพื้นที่จำกัด และเพื่อเป็นการสร้างแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มีพื้นที่ภายในอาคาร หกร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ใช้งบประมาณในการจัดสร้างทั้งสิ้น แปดล้านสองแสนสามห มหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า บาท ด้วยความร่วมมือของคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ สมาคมศิษย์เก่า สมาคมผู้ปกครองนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง รวมทั้งหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ภายในอาคารเรียนประกอบด้วย มุมเจ้าฟ้านักอ่าน มุมแหล่งเรียนรู้จังหวัดศรีสะเกษ My Hometown มุมสำหรับการจัดกิจกรรมสำหรับเด็กปฐมวัยและประถมศึกษา Child Corner ห้องสมุดเสริมพัฒนาการสำหรับเด็ก Unlimited Room ห้องค้นคว้าและทำรายงานกลุ่ม Meeting Room มุมสืบค้นความรู้ด้วยตนเอง Self Searching สามารถใช้อินเทอร์เน็ต wireless ได้ทั่วทั้งศูนย์การเรียนรู้ นอกจากนี้ยังมีระบบดูแลนักเรียนและการรักษาความปลอดภัย โดยได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดทั่วทุกมุมของตัวอาคารอีกด้วย จากวันนั้นสู่วันนี้ ความภาคเพียร ความมุ่งมั่น นำมาซึ่งเกียรติยศและชื่อเสียง โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษได้รับการยอมรับและยกย่องจากสาธารณชน ทั้งระดับจังหวัด ระดับประเทศ และระดับนานาชาติ การพัฒนาคุณภาพในทุกๆด้าน ส่งผลให้นักเรียนประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง เห็นได้จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนดังนี้
ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อา ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ระดับภาค ระดับจังหวัด และระดับเขตพื้นที่ในทุกๆปี มีนักเรียนที่ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวน สี่สิบเจ็ด คน การประเมินด้านการอ่านออกเสียงคะแนนเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหกจุดศูนย์หก การประเมินด้านการอ่านรู้เรื่องมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบหกจุดสามสาม รวม สอง ด้าน มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ผลการสอบประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน การทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศและระดับเขตพื้นที่ในทุกๆปี และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลการทดสอบความสามารถด้านคณิตศาสตร์คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวน สิบเก้า คน ความสามารถด้านภาษาไทยคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวน เก้า คน และความสามารถด้านคณิตศาสตร์และภาษาไทยคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวน สอง คน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศและระดับเขตพื้นที่ในทุกๆปี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลการทดสอบรายวิชาคณิตศาสตร์คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวน สามสิบสอง คน รายวิชาภาษาอังกฤษคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวน สี่ คน รายวิชาวิทยาศาสตร์คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวน หก คน รายวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวน หก คน รายวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวน สอง คน และรายวิชาภาษาไทยคะแนนสูงสุด เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ คะแนนจำนวน หนึ่ง คน รายการแข่งขันคณิตศาสตร์นานาชาติ ไอ ที เอ็ม ซี International Talent Mathematics Contest เด็กชายณภัทรธรรมโรจน์ได้รับรางวัล หนึ่ง เหรียญทอง เด็กชายปิยพัฒน์วโนทยานได้รับรางวัล หนึ่ง เหรียญเงิน การแข่งขันสอบวัดทักษะวิชาการระดับชาติ สวช ประจำปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด็กชายปิยพัฒน์วโนทยาน ได้รับรางวัลอัจฉริยภาพระดับประเทศคะแนนสูงสุดอันดับที่หนึ่ง วิชาคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษาตอนต้น ได้รับพระราชทานถ้วยรางวัลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยได้รับเกียรติจากพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธี ผลการสอบแข่งขันคณิตศาสตร์นานาชาติรายการ สองพันยี่สิบห้า ดับเบิลยู เอ็ม ไอ World Mathematics Invitational ณ Impact เมืองทองธานี กรุงเทพมหานคร นักเรียนได้รับถ้วยรางวัลคะแนนสูงสุดอันดับที่สอง และได้รับรางวัลไดมอนด์คะแนนสูงสุด สามเปอร์เซ็นต์ แรกจำนวน หนึ่ง คน รางวัลเหรียญทองจำนวน สอง คน รางวัลเหรียญเงินจำนวน แปด คน รางวัลเหรียญทองแดงจำนวน เก้า คน และรางวัลชมเชยจำนวน สอง คน รายการแข่งขันคณิตศาสตร์นานาชาติ สองพันยี่สิบห้า Asia International Mathematical Olympiad ณ กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงินจำนวน สาม คน และรางวัลเหรียญทองแดงจำนวน ห้า คน รายการแข่งขันคณิตศาสตร์ประเทศไทยครั้งที่ สิบสาม ที เอ็ม ซี ณ หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองจำนวน สอง คน รางวัลเหรียญเงินจำนวน เจ็ด คน รางวัลเหรียญทองแดงจำนวน ยี่สิบห้า คน และรางวัลชมเชยจำนวน ยี่สิบสาม คน นอกจากนี้นักเรียนโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษยังมีความสามารถด้านกีฬา ได้เป็นตัวแทนในการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาลีลาศ กีฬาว่ายน้ำ กีฬาฟุตบอล กีฬาเทควันโด กีฬาแบดมินตัน กีฬาโรลเลอร์สกี และกีฬาเทนนิส ในรายการแข่งขันระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ จากการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ กีฬาเยาวชนแห่งชาติ กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ รายการชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย และรายการชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันและประสบผลสำเร็จ คว้าชัยชนะรับเหรียญรางวัล ถ้วยรางวัลพร้อมเกียรติยศ นำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษและจังหวัดศรีสะเกษอย่างมากมาย
ด้านครูผู้สอน คณะครูโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษได้มีการพัฒนาความรู้ความสามารถ จนเป็นที่ยอมรับ และได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลยุวกาชาดดีเด่น ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาระดับประถมศึกษา รางวัลยุวกาชาดดีเด่น ประเภทครูผู้สอนยุวกาชาดได้รับคัดเลือกเพื่อรับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดี รางวัลครูดีในดวงใจ รางวัลทรงคุณค่า สพทโอเบกอวอร์ดระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือและระดับชาติ รางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาดีเด่น บุคลากรทางการศึกษาและผู้สนับสนุนการศึกษาดีเด่น เอส เอส เค วัน Award รางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาดีเด่น และรางวัลครูดีในใจศิษย์โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เข้มแข็งและมีคุณภาพ ครูทุกคนมีความรู้ความสามารถตามมาตรฐานวิชาชีพ มีวินัยในตนเอง มีการพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง และมีวิสัยทัศน์ที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งกายวาจาและจิตใจ ยึดมั่นในระบบคุณธรรมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจสังคมศาสนาและวัฒนธรรม มีความจงรักภักดี ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ด้านโรงเรียนโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษได้รับรางวัลอันทรงคุณค่า และนับเป็นเกียรติประวัติอันสูงสุดแก่คณะผู้บริหาร คณะครูและบุคลากร นักเรียน ตลอดจนผู้ปกครองทุกท่าน โดยได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาขนาดใหญ่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับโล่เกียรติบัตรทองคำรางวัลพระราชทาน สาม ครั้งภายใน สิบ ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลสถานศึกษาพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับโล่เกียรติบัตรทองคำรางวัลพระราชทาน สาม ครั้งภายใน สิบ ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลห้องสมุดโรงเรียนดีเด่นจากสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรางวัลสถานศึกษาที่มีระบบกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม รางวัลโรงเรียนคุณภาพ โอ เบค คิว เอ โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษเป็นศูนย์ประสานงานโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลระดับประถมศึกษาในภูมิภาคอีสานตอนล่าง โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษเป็นโรงเรียนเครือข่ายโครงการวิทยาศาสตร์พลังศิษย์ระดับประถมศึกษานอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ศึกษาดูงานของหน่วยงานการศึกษาต่างๆ และเป็นสถานที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆ อาทิเช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตศรีสะเกษ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตลอดจนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เข้ารับการพัฒนาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งต่างๆ อาทิรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศึกษานิเทศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษได้รับการสนับสนุนและความไว้วางใจจากชุมชนเสมอมา โรงเรียนได้รับความศรัทธาจากผู้ปกครอง ในการส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษเป็นจำนวนมาก โรงเรียนแห่งนี้ได้รับใช้ชุมชนและองค์กรต่างๆมากมาย การบริหารงานปรากฏเป็นรูปธรรมจนเป็นที่ยอมรับในระดับจังหวัดและระดับประเทศ การทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจของคณะผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรในโรงเรียน จากความรักความผูกพันของชาวฟ้าชมพู โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษจึงเป็นโรงเรียนที่ทรงคุณค่า สง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน และจะเป็นโรงเรียนที่มุ่งมั่นสร้างนักเรียนที่มีคุณภาพสู่ชุมชนและสังคมตลอดไป จากดอกบัวดอกน้อยค่อยเติบใหญ่ ประสานใจประสานแรงแกร่งดั่งผา จึงมากล้นผลผลิตเลิศวิทยา ให้ขึ้นชื่อลือมาตลอดกาล